สวัสดีค่ะ มื้อนี้บิวสิมาบอกสูตรต้มปลาแดกเงินล้านค่ะ ต้มขายตำให้ลูกค้านี่ค่ะ เป๊ะเลยสูตรนี้บ่ต้องปรุงเพิ่ม ถ้าลูกค้าต้องการเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แซ่บเลยบ่ต้องปรุงชูรสบ่ต้องปรุงน้ำตาลเพิ่ม สูตรนี้คือสูตรมาตรฐานค่ะ อ่า เครื่องปรุงนะคะ น้ำตาล น้ำตาลบักพร้าวเด้อค่ะ ต้องเป็นแบบนี้ หนึ่งกิโลจ้ะ ผงชูรสผัด หนึ่งกิโลจ้ะ กะปิอย่างดีค่ะ กะปินี่เราสิใส่ประมาณช้อนหนึ่ง น้ำกระเทียมนี่สิใส่สองขวดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวบิวจะให้เบิ่ง ปลาแดกค่ะ ซื้อปลาแดกที่เขาต้มแล้วอยู่ตลาดอะ ปลาแดกอย่างดีค่ะ ห้ากิโล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ผสมให้เข้ากันเทื่อเดียวค่อยเอาขึ้นตั้งไฟเด้อค่ะ บิวซื้อปลาแดกอย่างดีมาห้ากิโล อันนี้บิวตำขายในออนไลน์ค่ะ ไลน์แมน ขายดีลูกค้าติด อ่ะ เทลงเลย ลงในหม้อเรานี่แหละค่ะ ที่จริงปลาแดกที่เขาต้มอย่างดีมาแล้วนี่ มันก็แซ่บแล้วจ้ะ แต่เราต้องมาต้มฆ่าเชื้อทำความสะอาด แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นให้มันอีกจักหน่อย บ่ต้องรอให้เดือดเด้อค่ะ ผสมทีเดียวเลย น้ำตาล น้ำตาลบักพร้าวหนึ่งกิโลค่ะ เทลงไปเลย ผงชูรสผัด หนึ่งกิโล ต้องชูรสผัดเท่านั้นนะคะ มันจั่งสินัว ท่านใดบ่มักผงชูรสก็บ่ต้องใส่ค่ะ แต่ว่าสำหรับส้มตำอาหารอีสานต้องใส่ผงชูรสค่ะ น้ำเปล่าค่ะ หนึ่งลิตร กระเทียมดองสองขวด
แล้วมันตกลงดูไม่ได้ใช่ไหม หรือว่า รื้อไอ้เนี่ยไปแล้วสายไปไหน ไหนรื้อ อ้าวแล้วใครเอายกไปเนี่ย แล้วสายไปไหนหมด
เทลงไปเลยค่ะ กะปิ ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่ต้องหมดเด้อค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะที่นี่ เอาไปตั้งไฟเลย คน เอาไปตั้งไฟให้เดือดค่ะ แล้วก็ให้ส่วนผสมในนี้ค่ะ ละลายจนหมด สูตรนี้บ่ต้องซิมค่ะ เป๊ะเลย เพื่อนๆลองไปเบิ่งนะคะ ตำดี ตำแซ่บ ตำนัวลูกค้าติดค่ะ บ่ต้องปรุงหยังหลายค่ะ แค่นี้พอเลย กระบวยหนึ่งตำเรียบร้อยค่ะ